สถานการณ์โควิด สิบเก้า โอ้มันรุนแรงจริงเนาะ รุนแรง รุนแรงร้ายกาจที่ว่าร้ายกาจคือ <laughs> คนไทยไม่ได้แอวสงกรานต์สงกรานต์ปีนี้ปีใหม่เมืองไม่มี แพร่ก็ยกเลิกไปแล้วเชียงใหม่ก็ยกเลิกยกเลิกกันไปหลายจังหวัดแล้วครับไม่มีที่เที่ยวแล้วบ้านไผ่บ้านมันเลยเด้อ <laughs> โควิดโควิด มันมีปัญหาอยู่เลยครับ โอ้วันนี้ วันนี้ไปในเมืองนี่มีแต่คนถามนะครับหูยนี่ ป๋าป๋าเรียกป๋าเลยเนี่ยโอ้น่าจะแก่นะเนาะ ป๋าป๋าเขาบอก ไปทำข่าวหรือยังข่าวอะไร ครับโอ้ยกองเมืองกองเมืองไปเลยเขาบอกคนติดโควิดโควิด ผู้ต้องหาติดโควิดโอ้โหมันไม่ใช่ มันไม่ใช่เอาจะเล่าให้ฟังเล่าให้ฟังอ่าเพื่อเป็นความรู้นิดหน่อยแล้วอย่าตื่นตระหนก หมอเขาออกมายืนยันแล้วตรวจแล้วเลือดมาอะไรเรียบร้อยไม่ติด เชื้อโควิด นะเพราะว่าทางสนามบินโน่นเขาก็กักตัวไว้แล้วตรวจแล้วไม่พบมาแพร่อีกก็ตื่นตระหนกกันลงพกลงพักนี่ไม่ได้อยู่กันละครับกัก กักเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไปจับผู้ต้องหาคืออย่างนี้เรื่องของมันคืออย่างนี้ครับ มีคดีอยู่คดีหนึ่งเนี่ยเราไม่ต้องว่าคดีอะไรละครับเขารู้ว่าผู้ต้องหาจะบิน เครื่องบินกลับมาลงที่สนามบินลำปาง ศาลก็บอกเหลอเอาไปเลยรอได้เลยก็ไปรอตำรวจก็พากันไปหลายนายเลยครับ ไปรอที่สนามบินลำปางลงมาปุ๊บ ควบคุมตัวเลย อ่ะจับ ขึ้นรถมาละนั่งมาด้วยกันทั้งตำรวจทั้งอะไรเลยล่ะครับมาถึงโรงพักก็บันทึกอะไรเรียบร้อยก็ขังไว้ก่อน นะเดี๋ยวค่อยปล่อย ถ้าประกันตัวก็ปล่อย ปรากฏว่าเขาเกิดเป็นไข้พอนั้นปุ๊บสงสัยถ้าจะหนาวอะเนาะ เออถูกจับปุ๊บเป็นไข้เลยเนี่ย เป็นไข้เป็นผู้หญิงนะครับเป็นไข้เป็นหวัดเป็นโอ้โหเอาละครับตื่นเต้นกันก็ เรียกหมอมาเอาไปโรงพยาบาลหน่อยก็เอาไปโรงพยาบาลกัน ผลตรวจออกมาวันนี้แหละครับว่าไม่ใช่ไม่มีเชื้อโควิด รอดไป นะครับแต่ทางโรงพักนี่นะตื่นตูมกัน เอาหมอมาเอาอะไรมาฉีดพ่นยากันทั้งโรงพัก นักข่าวไปเขาไม่ให้ให้ทำข่าวนะจริงๆน่าจะออกมาทำข่าวแล้วก็บอกว่าไม่มีอะไรนะนี่อย่างเงี้ยน่าทำไมไม่แถลงข่าวอ่ะปล่อยให้เขาเล่าลือกันไปเต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ย โอ้ยไปไหนก็ถามถามนักข่าวไปทำข่าวหรือยังอะไรเนี่ยมัน นี่บทเรียนนะผมบอกว่าต้องแถลงเลยนะต้องบอกเลยนะดีนะครับวันนี้คุณหมอเขาโทรมาบอกอ คุณพิจิตรตอนนี้ผลออกมาแล้วนะครับไม่เป็น ไม่เป็นโควิดให้สบายใจได้อ่ะนี่นี่นี่เรื่องราวของกองเมืองนะอย่าไปตื่นตระหนกเองนะ ฟังหูไว้หูครับโอ้อันนี้ตื่นตระหนกกันร้านตัดผมร้านค้าเลยถามกันวุ่นวายหมด นี่เขาเล่ากันแล้วแทนที่จะมาแถลงว่ามันไม่ใช่ไม่มีก็จบละอ่ะตอนนี้ทราบกันแล้วก็น่าจะจบนะไม่มีนะครับกองเมืองตอนนี้เรียบร้อยละกองเมืองก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องไปล้างโรงพักละครับตอนแรกจะล้างโรงพัก ผมกลัวจะเผาเนี่ย เออล้างไม่เป็นไรกลัวจะเผาโรงพัก เสียหายครับเนาะเออตำรวจที่กักตัวก็คงไม่เป็นไรละมั้งผลไม่มี <laughs> ปล่อยเข้ามาเถอะดูเขา <laughs> อันนี้วันนี้เทศบาลเมืองแพร่เทศบาลเมืองแพร่ก็ได้ ระดมนะครับทั้งอสมทั้งอะไรนี่ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำแมสแมส หน้ากากหน้ากาก ปิดจมูก เพราะว่ามันขาดตลาดเรือเกินจะไม่ขาดได้ยังไง เมื่อวานนี้จับได้ท่าเรือนู่นห้าล้าน ห้าล้านหกแสนชิ้น มาจากไหนอ่ะ เออมันเป็นที่สงสัยกันมากนะเมื่อก่อนนี้ไอ้มีคนออกมาประกาศขายกันไม่รู้กี่ล้านชิ้นแล้วพอเอาเข้าเข้าไม่มีไม่ใช่นะไม่ใช่ เมคอัพเฉยๆแล้วตอนนี้เอาละโพแล้วห้าล้านกว่าชิ้นนี่กำลังจะไปเมืองนอกเมืองนอก คนไทยจะตายหาแล้วมันเอาไปเมืองนอก เออเฮ้ยเนาะคนไทยเมืองไทยประเทศไทยนะครับ เอาไปที่เทศบาลเมืองแพร่ดีกว่าครับ นายภัทรพงษ์พงษ์นวลนี่รองนายกเทศมนตรีรักษาราชการแทนนายกเทศมนตรีเมืองแพร่นะครับ ท่านก็บอกว่าจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยโอ้ยโลกมีปัญหานี่ เราได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นดังนั้นการเตรียมความพร้อมตอบโต้ภาวะฉุกเฉินกรณีเกิดการติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับทุกคนที่จะต้องเตรียมความพร้อมให้กับตนเองมีความรู้เรื่องโรคติดต่ออันตรายและก็รู้วิธีการป้องกันตัวอย่างถูกต้องโดยเฉพาะการสวมใส่หน้ากากอนามัยเมื่อต้องเข้าไปในพื้นที่ที่มีผู้คนอยู่กันอย่างหนาแน่นแต่ขณะนี้เป็นที่ทราบกันดีว่าหน้ากากอนามัยเนี่ยมันขาดแคลนไม่ขาดยังไง คนไทยไม่ได้ใช้แต่เอาไปขายเมืองนอกนั่น ส่งผลให้การผลิตหน้ากากอนามัยด้วยผ้าเนี่ยก็เริ่มจะมีค่านิยมละเออมีนิยมละแล้วก็จากการอบรมให้ความรู้แก่ประชาชนการสอนประชาชนให้ทำหน้ากากอนามัยด้วยผ้าเนี่ยก็จึงเป็นเรื่องที่จะต้องทำแล้วก็ทำให้เร็วที่สุดผลิตออกมา เดี๋ยวโควิดมันจะหายซะก่อนเทศบาลเมืองแพร่ได้ จัดการอบรมนะครับเชิงปฏิบัติการอบรมไปด้วยปฏิบัติการไปด้วยก็คือสอนไปด้วยทำไปด้วยเย็บไปด้วยนี่วันนี้ก็สอนกันไปให้กับผู้นำชุมชนมั่งอะไรมั่งนะ ก็ได้วิทยากรจากนุ่นสาธารณสุขสิ่งแวดล้อมนี่แล้วก็โรงพยาบาลแพร่วิทยากรจากโรงพยาบาลแพร่สุขภาพชุมชนในเขตเมืองนะครับ แล้วก็การผลิต การสอนหรือว่าการให้ความรู้ในวันนี้นะครับก็ให้กับทาง ผู้นำชุมชนนี่นำไปขยายต่อให้กับชาวบ้านในสมาชิกชุมชนในชุมชนแต่ละชุมชนเอารีบเร่งใครมีจักรใครมีอะไรเอามาเย็บเอามาอะไรกันอ่าเย็บเสร็จแล้วขายก็ได้นะหรือไม่ก็จะแจกหรืออะไรอันนี้ก็เป็นเป็นนโยบายของทางเทศบาลกันไปนี่คือการป้องกันโควิดก็ด้วยการ ทำแมสของเทศบาลเมืองแพร่ครับ